ตอนแรกคิดว่าถ้าเรายังทำเพลงไม่ได้เพลงนึงเนี่ยเหมือนถ้ายังทำดนตรีไม่ได้เองทั้งหมดก็จะไม่ลงไม่โพสต์อะไรเลย จริงๆแล้วตอนนี้ก็คือเป็นศิลปินด้วยแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยแต่เป็นยูทูบเบอร์สาย cover อย่างเงี้ยส่วนใหญ่ในเพลงเพลงหนึ่งแทนก็จะพยายามให้มาจากตัวเอง 90% up เลย
แล้วอะไรอยู่ดีถึงทำให้หันมาสนใจเล่นดนตรีอะครับ
ก็ตอนนั้นเหมือน ตามพวก เพลงเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาจะชอบถ่ายแบบเบื้องหลัง production อย่างเงี้ยค่ะ พอเวลาถ่ายเบื้องหลังเราก็จะเห็นว่าเอ้ยมีคนนี้ด้วยคนนี้เรียกว่าโปรดิวเซอร์คนนี้เรียกว่า arranger คนนี้เรียกว่านักแต่งเพลงอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันเท่จัง <laughs> เราก็เลยแบบว่าถ้าจะเป็นอย่างนี้ต้องทำอะไรบ้างก็เลยไป search ดูอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนแรกเลยก็คืออยากเป็นโปรดิวเซอร์ก็คือหนูก็ไป search ว่าแบบต้องทำยังไงต้องมีอะไรบ้างแล้วก็เริ่มซื้ออุปกรณ์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มศึกษา ตอนแรกคิดว่าถ้าเรายังทำเพลงไม่ได้เพลงนึงเนี่ยเหมือนถ้ายังทำดนตรีไม่ได้เองทั้งหมดก็จะไม่ลงไม่โพสต์อะไรเลยจนกว่าจะทำได้มันเป็นเหมือนการแบบ challenge ตัวเองอะค่ะแต่มันก็ไม่ได้สักทีเพราะว่าเหมือนหนูไม่ได้มีพื้นฐานมาก่อนใช่ไหมคะก็เลยแบบหรือว่าเราจะล้มเลิกอะไรอย่างนี้แต่ว่าอีกใจหนึ่งหนูก็บอกว่าแต่เราก็พอร้องเพลงได้อยู่นะทำไมไม่ทำสิ่งที่พอทำได้ไปก่อนเพราะในช่วงเวลาที่ผ่านพ้นช่างสวยงามเพียงไม่นานตัวเธอก็คงไม่กลับมา จริงๆหนูเป็นคนพูดมากนะ คือถ้าอยู่กับเพื่อนหรือว่ากับคนที่สนิทเงี้ยค่ะก็จะพูดมากแล้วก็ชอบเล่นมุกเล่นอะไรเงี้ยกันคือพวกหนูชอบแบบ feel แบบตลกหกฉากอะพี่ส่งมุกไปส่งมุกมาแล้วเพื่อนก็ดันเป็นอย่างนี้ทุกคนเลย
มองว่าอนาคตโลก social media มันจะไปยังไง
รู้สึกว่า คนเราจะต้องเลือก คัดกรองข่าวแล้วก็เลือกที่จะเสพอะไรที่ positive ด้วยโลกเดี๋ยวนี้มันเข้าถึงง่ายการที่เราพิมพ์อะไรหรือว่าโพสต์อะไรลงไปอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีวิจารณญาณในการ โพสต์แล้วก็คิดว่า ในอนาคตเทคโนโลยีจะเติบโตไปได้อีกเยอะค่ะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเสพยังไง
โอเคงั้นก็สุดท้ายแล้วอยากฝากบอกอะไรกับแฟนๆที่ติดตามช่อง channel ของเราผลงานเพลงของเราหน่อย
ค่ะก็ จริงๆหนูรู้สึกขอบคุณมากไม่คิดว่าตัวเองจะแบบมายืนอยู่จุดนี้ได้เร็วขนาดนี้คือระยะเวลาแบบปีกว่า2ปีคือหนูไม่คิดว่า หนูจะ มีค่ายหรือว่าอะไรขนาดนี้เลยค่ะคือก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตั้งแต่ยังทำ cover หรือว่าเริ่มแบบลงคลิปแรกเลยหนูก็ตามอ่านเม้นต์อยู่ตลอดนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติและซึ้งใจมากที่ยังชอบกันอยู่ค่ะ